บอร์นมัธเป็นหนึ่งในทีมน้องใหม่หน้าเก่าของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แต่ทุกคนรู้หรือไม่ล่ะครับว่าสโมสรแห่งนี้เพิ่งเลื่อนขึ้นมาเล่นชั้นลีกสูงสุดเป็นเพียงครั้งที่2ในหน้าประวัติศาสตร์เท่านั้นและแม้ว่าบอร์นมัธจะเป็นสโมสรขนาดไม่ใหญ่แต่ทว่าประวัติความเป็นมาหลายอย่างของพวกเขานะครับน่าสนใจมากๆเพราะฉะนั้นว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม special ของเราอยากพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสโมสรแห่งนี้ให้มากยิ่งขึ้นนี่คือ partner ของเราบอร์นมัธ บอร์นมัธเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพที่ตั้งอยู่ในเมืองบอร์นมัธประเทศอังกฤษก่อตั้งมาปี 1899 โดยในอดีตสโมสรแห่งนี้นะครับใช้เวลาส่วนใหญ่เกือบศตวรรษวนเวียนแต่เล่นในลีกรองจนเมื่อการเข้ามาของกุนซือที่ชื่อว่าเอ็ดดี้ฮาวสโมสรแห่งนี้ก็ได้เริ่มไต่ขึ้นมาพีระมิดจากลีกทูสู่ลีกวันจากลีกวันสู่แชมเปี้ยนชิพและก็สามารถก้าวขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดหรือว่าพรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อปี 2015 สามารถยืนในลีกสูงสุดได้นานถึง 5 ปีก่อนจะตกชั้นในปี 2020 และก็กลับมาได้อีกครั้งในปี 2022 นี้ในฐานะรองแชมป์แชมเปี้ยนชิพโดยการกุมบังเหียนของสกอตต์ปาร์เกอร์อีกอดีตกุนซือนั่นทำไมครับว่าซีซั่นนี้ก็เป็นเพียงซีซั่นที่ 6 ของบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นตราสโมสรของพวกเขานะครับไม่มีใครรู้ว่าทันสังเกตหรือเปล่าแต่มันคือรูปนักเตะมงบอลซึ่งออกแบบมาเพื่อเป็นเกียรติแก่ดิกกี้ดอลเซตตำนานกองหน้าสโมสรในยุค 1950 ส่วน background นะครับเป็นลายเสื้อตราสโมสรซึ่งตรานี้ถูกนำมาใช้ตั้งแต่ปี 1972 เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าครับฉายาของเขาหลายคนน่าจะพอทราบแล้วว่าบอร์นมัธมีฉายาว่าเดอะเชอรี่แต่น้อยคนที่จะรู้ถึงที่มาโดยเป็นที่คาดกันว่าฉายานี้ของพวกเขาครับได้มาจากเสื้อลายแทงสีแดงเชอรี่ที่สวมใส่และจากรังเหย้าที่พวกเขาสร้างขึ้นจากที่ดินในแถบที่มีสวนเชอรี่จำนวนมากนั่นเองมีเกริ่นๆเรื่องชุดแข่งไปพอสมควรนะครับสีหลักสโมสรและสีเสื้อของพวกเขาก็คือแดงดำโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสโมสรอย่าง AC มิลานสุดยอดสโมสรแห่งอิตาลีนั่นเองโดยบอร์นมัธนะครับใช้รังเหย้าที่ชื่อว่าวิทัลตี้สเตเดียมซึ่งเป็นชื่อตามสปอนเซอร์และก็บอร์นมัธครับอาจยังไม่ใช่ทีมที่เด่นในเรื่องการซื้อแต่ทว่าเรื่องขายต้องบอกเลยว่ามีของดีชื่อคุ้นหูอยู่มากมายส่งออกจากทีมนี้อยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นนาธานอาเก้41 ล้านปอนด์รองลงมาก็กำลังโลดแล่นทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นไทรอนมิงอาร์นาวดันจูมาคาลัมวิลสันและก็อารอนแรมสเดลเรียงลำดับตามราคาที่ขายกันไปเลยส่วนเรื่องการเสริมทัพที่แพงสุดนะครับผมพวกเขาซื้อตัวเจฟเฟอร์สันเลอมามาจากเลบันเต้มาปี 2018 ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ซึ่งปัจจุบันนักเตะรายนี้ก็ยังเป็นตัวหลักและหัวใจแดนกลางของทีมอยู่ส่วนรูปแบบการเล่นของเดอะเชอรี่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างคลาสสิกตามสไตล์อังกฤษเลยครับพวกเขามักมาในระบบ 4-4-2 เป็นทีมที่มีระเบียบแบบแผนการยืนที่ชัดเจนเน้นบุกจากริมเส้นโดยการกระจายบอลไปที่ปีกและฟูลแบ็กอย่างรวดเร็วและก็ให้ครอสบอลเข้ากรอบเพื่อกองหน้าและตัวรุกร่างสูงอย่างโดมินิกโซลันกี้และฟิลิปบิลลิงลุ้นทำประตูบอร์นมัธเคยคว้าแชมป์ประดับตู้สโมสรมาได้2รายการอันแรกเป็นแชมป์ดิวิชั่น 3 อังกฤษเมื่อปี 1986 และล่าสุดคือแชมเปี้ยนชิพเมื่อปี 2014 แน่นอนว่าปัจจุบันเป้าหมายหลักของสโมสรแห่งนี้ไม่ใช่การคว้าแชมป์หากแต่เป็นการอยู่รอดและการอยู่ให้ยั่งยืนในลีกสูงสุดก็ต้องมารอดูกันละครับว่าเดอะเชอรี่บอร์นมัธจะสามารถทำลายสถิติการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกแบบ5ซีซั่นติดต่อที่เคยทำได้หรือเปล่าแต่อื่นใดนะครับมาลุ้นกันก่อนว่าซีซั่นนี้จะรอดหรือไม่ partner เราและนี่คือขอบสนาม special หากดูแล้วเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์เราด้วยนะ